เราอยู่กันที่สวนส้มทรายเงินที่อำเภอเซกานะคะ ส้มลูกสวย รสชาติหวาน อยากให้ทุกคนได้มาลองลิ้มชิมรสกันที่อำเภอเซกาที่สวนส้มทรายเงินนะคะ
และนี่ก็เป็นสวนส้มที่จังหวัดบึงกาฬของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่าที่นี่ มีส้มเยอะขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ ว้าว รสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ เฮ้ยเนื้อร่อนดี ร่อนร่อนร่อนดีร่อนดีร่อนดี อืม อืมท่านผู้ชมครับ ผมลองชิมดูแล้ว รสชาติ หวานอย่างนี้เลยครับ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับกิ่งพันธุ์หรือว่าต้องการปลูกเราก็ให้คำปรึกษานะครับ พิกัดก็อยู่บ้านห้วยคอมตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก ห้า สี่ แปดตามตามเพจเลยนะครับขอบคุณครับ
หากท่านผู้ชมสนใจข้อมูลนะครับในเรื่องของการปลูกส้มในพื้นที่ภาคอีสานหรือพื้นที่ที่กำลังทำสวนยางพาราอยู่นั้นนะครับ ก็สามารถที่ติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สวนส้มทรายเงินอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬของเราครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I won't let go.